ไปงานมงคลกันบ้างดีกว่า
ดิฉันน่ะเกรงมากตอนพี่ปุ๊กบอกว่าอันนี้แล้วอันนี้แล้วแล้วดิฉันเห็นแล้วว่ามันคืองานมงคลสมรสฉันก็นึกว่าจะถามว่าไปอันนี้ไหม
อันนี้แล้ว
<laughs> มันไปยากอยู่นะคะ
วันนี้เราก็กางเกงขาวเสื้อขาวๆครีมๆได้อยู่
ไปงานเนาะไปงานได้อยู่เออ
ไปงานเขาได้อยู่ไปงานเขาได้อยู่แต่ว่าไม่ใช่งานแต่งงานของคนนะคะคุณ
ฮะ
เอาตัวอะไรไหนลองดูภาพกันหน่อยค่ะ นี่ค่ะพากันไปงานมงคลสมรสที่ตำบลทุ่งโพอำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีอันนี้ไม่ใช่ตัวที่จะให้แต่งนะคะที่เห็นดำๆเนี่ยค่ะ
อะยังไม่ใช่
ยังไม่ใช่ค่ะอันนี้เป็นแม่เจ้าบ่าวเจ้าสาวค่ะ
เอออันนี้เป็นผู้หลักผู้ใหญ
<laughs> ผู้หลักผู้ใหญ่ในพิธี
่
เด็กน้อยเสื้อขาวก็ยังไม่ใช่
เอ๊ะ
ผู้ร่วมงานทั้งหลายก็ยังไม่ใช่ค่ะคุณอันนี้แค่คนที่มาร่วมแสดงความยินดีเฉยๆ
เออ
เอ อแต่เมื่อกี้บอกไปแล้วว่าที่เห็นตัวดำๆคือแม่เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะเพราะฉะนั้นเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็คือควายนี่แหละจ้า
อืม
<laughs> เป็นควายที่ไม่ธรรมดาเพราะเป็นควายเผือกค่ะคุณ
อุ๊ย
เออคุ้มจะยิ่งกว่าคุ้มเพราะอะไรเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังคือปกติเราจะเห็นการแต่งงานแก้เคล็ดเนี่ยก็คือถ้าเกิดว่ามีลูกหลานคลอดออกมาเป็นแฝดผู้ชายกับผู้หญิง
อืมอืม ต้องให้แต่งกันเออ
ก็เหมือนเป็นการแก้เคล็ดนะคะให้แต่งงานกันอันนี้ก็เป็นแฝดเหมือนกันค่ะแต่เป็นควายที่ตกลูกออกมาเป็นเพศผู้กับเพศเมีย
แล้วเป็นเผือกด้วย
แล้วเป็นเผือกด้วย
ว้าว
อันนี้คือเหมือนโชคสองชั้นนี่ค่ะ ปประตูเงินประตูทอง <laughs> เออจะไปรับตัวเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ยค่ะนี่โอ้ยไม่แต่งตรงแต่งตัวให้น้องเลย
แบงค์มันใหญ่นิดนึงนะคะ ค่อนข้างจะเปลือยนิดนึง
เลยแต่อาโชว์ผิวว่าฉันเผือกจริงจ้านี่นะคะมีถึงสองตัวด้วยกันเลยค่ะแล้วก็แม่ของเขาเนี่ยเป็นอย่างที่เห็นก็คือเป็นสีดำธรรมดาเนี่ยคุณ
อืมอืมอืม
แต่ว่าคลอดออกมาขาวจั๊วทั้งคู่เลยนะคะทีนี้คนที่รู้จักกันแหละคนในหมู่บ้านเขาก็เลยทักว่าทำพิธีซะหน่อยไหมล่ะเออสนิทซะหน่อยอะลองฟังเสียงเจ้าของเขาเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
อืม
อ๋อมันเป็นความเชื่อของคนโบราณครับ คนในหมู่บ้านเนาะว่าอะไรประมาณเนี้ยก็คือว่าคนนู้นก็ทักคนนี้ก็ทักว่าทำไมอ่ะเกิดเป็นควายตัวผู้ตวงเมียตวงทำไมไม่จับผูกแขนอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันจะพัดพรากจากกันอะไรเงี้ยจะตายตวงอยู่ตวงรอดตวงอะไรเงี้ย
อืม อืม ก็จะเปรียบเหมือนคนใช่ไหม
ใช่ครับเปรียบเหมือนคนครับแล้วผมก็เลยตั้งใจทำพิธีให้ครับ
อืม
สู่ขวัญให้ครับผูกแขนก็คือว่าจะได้อยู่ด้วยกันไม่พัดพรากด้วยกันอย่างเงี้ย
ครับ
อุ
เออไงปก้ติแล้วพอเป็นแฝดใช่ไหมเขาก็ต้องมีพิธีให้หน่อยจะได้ไม่พลัดพรากจากกันปกติแต่งงานของคนก็ต้องผูกข้อมอยข้อมือ
ย อืม
อันนี้ถ้าจะให้ก้มไปผูกข้อมือ
ผูกเข่าได้ไหม
อาจจะยากนิดนึงใช่เขาผูกเข่าค่ะคุณค่ะ
เปลี่ยนเป็นผูกอะไร เออมันก็ก็ประมาณนี้แหละ
เหมือนติดโบที่เข่านะน่ารักดีนะเออ
ดิฉันคิดถึงแค่อันนี้เลยนะเห็นคุณพี่ค่ะตัวตัวหนึ่งควายเผือกเนี่ยไม่ถูกนะคะแล้วคุณพี่ได้แบบเบิ้ลนะ
เออ ค่ะ เออ ถูกต้องไม่จะเล่าให้ฟังความคุ้มของเขาคืออะไรไหมเหมือนว่ายิงปืนนัดเดียวได้
อุ้ย
นกสองตัวสามตัวได้สามเพราะว่าเขาเนี่ยซื้อแม่เขามา
จริง เออ ๆ
ไอ้เขาซื้อควายตัวดำๆเนี่ยโดยที่ตอนที่ซื้อเนี่ยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าในท้องเนี่ยมีลูกติดมาด้วย
ของใครของมันเนาะเขาก็เลยได้เนี่ยคู่นี้ไปเลยแล้ว
อ๋อ โอ้โห
แล้วความเป็นแฝดเนี่ยเราก็คาดหวังว่า เอ๊ะ บางทีเขาอาจจะตัวเล็ก เขาดูไม่แข็งแรงไม่สมบูรณ์หรือเปล่า
อืม
แต่ที่เห็นจากคลิปเนี่ยแข็งแรงสมบูรณ์
สวยทั้งคู่
อืม
นะคะก็คือเขาเนี่ยเอารถจักรยานยนต์เป็นแบบบิ๊กไบค์เป็นบิ๊กไบค์คู่ใจเลยนะ
อ้อ ๆ ๆ
อยากจะได้ควายตัวนี้เอาบิ๊กไบค์ไปแลกได้ไหมเจ้าของก็คงไม่รู้ถ้าดิฉันเป็นเจ้าของแล้วรู้ฉันไม่ขาย <laughs> ไม่แลกค่ะไม่ยอมค่ะ
ใครจะคิดในท้องควายปกติจะมามีลูกควายเผือกอะ
ใช่ และสองตัวนะคะคุณโออยากรู้ไหมราคาเท่าไหร่
เออ ๆ เท่า
ต้องฟังจากเขาค่ะว่าเท่าไหร่ค่ะ
ไรๆ
เอามอเตอร์ไซค์
บิ๊กไบค์
บิ๊กไบค์ไปแลกควายแม่นี้มาครับ
อืม
เจ้าของควายก็ชอบมอเตอร์ไซค์ขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยกันนะครับในกลุ่มครับ
อืมอืม
แล้วคราวนี้ก็ตกลงปรงใจกันที่อยู่ที่ สองแสนห้าตกลงกันนะครับ
อืม ครับ
เอามอเตอร์ไซค์แลก
แลกกันเลย
แลกก็ควายแม่นี้มาครับ
เออก็คือเอารถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์แหละไปแลกแต่ถ้าตีเป็นราคาก็ประมาณสักสองแสนห้าแต่ว่า
โอ้โฮคุ้ม
จักรยานยนต์คันเดียวได้ควายมาสามตัวคุณขาแถมควายเผือก
อืม
double double ยิ่งกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งเออ
เอา เอาถ้าสมมุติว่าไม่ใช่เรื่องของเงินทอง เอาเป็นความโชคดี อันนี้ก็เหมือนเป็นแบบบอกคุณพี่แล้วว่าคุณพี่ถัดจากเนี้ยโชคดีแน่เนาะ
ค่ะ เออ ถูก
มันมีควายเผือกอยู่ที่บ้านตั้ง
จริง
สองตัวไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ
อืม ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ